ด้วยความมุ่งมั่นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการส่งเสริมระบบขนส่งมวลชนทางราง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์รถไฟให้เป็นระบบคมนาคมหลัก เชื่อมโยงสู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาจราจร และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีข้อสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเดินทางระบบรางแห่งใหม่ รวมทั้งโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ที่จะช่วยเชื่อมต่อใจกลางเมือง สู่ย่านชานเมืองทั้งสี่ทิศ และเชื่อมโยงสู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็ว สถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบรางยุคใหม่ จะมีมาตรฐานเทียบเท่าสถานีรถไฟชั้นนำของโลกในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร และมีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อทุกคนตามหลักอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design โดยพื้นที่ใช้สอยถึง สองแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อย ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้ หกแสนสองหมื่นสี่พัน คนต่อวัน พร้อมเชื่อมต่อโครงข่ายรถไฟได้ทุกสาย รถไฟชานเมืองสายสีแดง เชื่อมต่อทุกการเดินทางจากปริมณฑลสู่มหานคร แบ่งการดำเนินการก่อสร้างสองช่วง ได้แก่ ช่วงบางซื่อตลิ่งชัน ซึ่งก่อสร้างงานโยธาแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และช่วงบางซื่อรังสิต ซึ่งกำลังเร่งรัดดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน โดยช่วงบางซื่อตลิ่งชัน มีระยะทางรวม สิบห้าจุดสองหก กิโลเมตร แบ่งเป็นทางวิ่งระดับพื้น เจ็ดจุดห้าหก กิโลเมตร ทางวิ่งยกระดับ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร มี สาม สถานี ได้แก่ สถานีตลิ่งชัน เป็นสถานีระดับพื้น รองรับผู้โดยสารจากย่านตลิ่งชัน สถานีบางบำรุ เป็นสถานีระดับพื้น รองรับผู้โดยสารจากย่านบางพลัด ปิ่นเกล้า และบางกรวย สถานีบางซ่อน เป็นสถานียกระดับ รองรับผู้โดยสารจากย่านเตาปูน ประชาชื่น วงสว่าง โดยพร้อมที่จะทดสอบการเดินรถเสมือนจริงแล้วเสร็จ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดให้บริการประชาชนทดลองใช้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่